ครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราได้รับผิดชอบก็คือ กิจกรรมและชมรมที่เราสนใจที่สุดนะครับตอนนี้พวกเราเนี่ยคิดกันว่าชมรมพวกเราก็คือชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยากรู้ไหมครับว่าชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนี่ทำงานยังไงอันนี้คือเบื้องเบื้องแรกนะครับเบื้องแรกที่เราคุยงานก่อนเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูว่าพวกเราคุยงานกันยังไงนะครับเชิญครับ อ๋อสวัสดีครับทุกคนโอ้ยมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราคุยงานกันนิดนึงก่อนนะครับ คือ พวกเราได้บทบาทที่ก็คือชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยากให้ทุกคนช่วยคิดว่า เราเนี่ยชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราอยากทำกิจกรรมอะไรกันดี เอาเพื่อน เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีใคร คิดว่ายังไงบ้าง
เราว่านะแบบก็ง่ายๆอ่ะชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติก็ไปเก็บขยะปะ
อืมดีนะไปจังเลย
ปะปะ
อืม แล้วทุกคนว่ายังไง โอเคไหม ไม่ตื่นยังไง
ตื่นหน่อยตื่นหน่อย
โอเคเอาถ้างั้นเราไปเก็บขยะกันโอเคไหมครับ
โอเค
โอเคถ้างั้นเราไปเก็บขยะกันดีกว่าเป็นกิจกรรมแรกโอเคเนาะโอเคโอเคไปถ้างั้นลุกลุกกัน
ตื่นได้
โอเคป่ะ เฮ้ยถุงดำอยู่ไหนถุงดำ ขาวก็กวาดง่ายดิกวาดไปถึงข้างหลังอ่ะ
มีอะไรให้เก็บมีอะไรเลย
เออ
แก เนี่ยคิดว่านะ
อันนี้มุกปะเนี่ย
มหาลัยเราอ่ะความสะอาดไม่เห็นมีขยะอะไรให้เก็บสักทีไม่รู้ใครอะคิดกิจกรรมมาให้เก็บขยะมันมีให้เก็บที่ไหนเนี่ย
ใช่ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละเดินทั่วสถาบันแล้วยังไม่เห็นมีขยะเลยสักชิ้นเนี่ย
ว่าแต่ว่าเลิกแล้วเราจะไปกินอาหารเย็นที่ไหนกันดีเนี่ย อืมเอ๊ะ เราไปที่เดอะมอลล์กันดีไหม
ดีดีไปกันเถอะ
ไปไปไปกินข้าวเดอะมอลล์กันดีกว่า
เฮ้ยไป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 เดี๋ยวกินข้าวไม่มีอะไรแล้วอ่ะไป
ไอ้หยกเรา
ไหนไปตามเพื่อน
เอาเอานั่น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 หายหายหลับหลับหลับทั้งวันหลับทั้งวันเนี่ยวันนี้มันเนี่ย โอ้โห แม่ เฮ้ยตื่นตื่น หลับอีกหลับหลับหลับ มันหลับหรือมันตายวะเนี่ย ไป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  โอ้ย
เฮ้ยไปกินอะไรกันอ่ะ ฮะกินอะไร
เร็วๆเหอะฝนจะตกแล้วดูดิ
เออฝนก็จะตกแล้วอ่ะ
ได้รีบกลับบ้านอีก
เฮ้ยเพื่อนตื่นยังวะนู้นน่ะ เพื่อนตื่นยัง ไปกินอะไรดี
ไปกินโออิชิกันเหรอ
โอ้โหแม่งขยะเพียบเลยว่ะ
ไอ้กล้องมันแผ่นมา
แกฉันว่างานเข้าแล้วแหละ ดูสิขยะเต็มเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยถุงดำมันอยู่ไหนอะ
ถุงดำตรงนู้นอุ้ยอย่างงี้เสียชื่อเสียงโรงเรียนแย่เลยนะเนี่ย
เออจะปล่อยให้หน้าสถาบันเป็นขยะอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาถุงดำมาให้แล้วกัน โอเคนะ
ช่วยกันเร็วช่วยกันเร็ว
โทษนะครับ
รถเก็บเลยเสร็จยัง
เอาเข้าไป
เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมที่เราได้ไปทำกันมา ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงลอง ตอบให้ผมฟังดินะครับเชิญครับผม
คิดว่าได้ประโยชน์มากเลยครับ
ดีมากเลยค่ะ
สบายมากเลยครับ